ค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะค่ะมื้อนี้แอดกสิโทเอาลาวพัฒนาเนาะค่ะของพ่อแต้มเนาะค่ะว่าสาวลาวพ่อแต้ม จะมางามขนาดไหนเนาะค่ะวันศุกร์ที่เก้ากันยายนเนาะค่ะ วันพุธที่เจ็ดนั่นของพ่อแต้มเนาะค่ะกับข่าวเด้อค่ะพี่น้องค่ะอย่าพลาดเด้อค่ะสำหรับลาวพัฒนาของพ่อแต้มเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มือนี้แอดกชิโทเอาให้ พี่น้อง เอฟ ซี ได้ไปเที่ยวลาวกันเลยเนาะค่ะพี่น้องสองทุ่มครึ่งเนาะค่ะพี่น้อง เจอกันลุ้นกันเนาะค่ะพี่น้องว่า ลาวพัฒนาสำนักไหนเนาะค่ะจะได้ที่หนึ่งเนาะค่ะของวันศุกร์ที่เก้ากันยายนนี่เนาะค่ะพี่น้องสองทุ่มครึ่งนี่เนาะค่ะรอผลประกวดเนาะค่ะพี่น้องก็รอลุ้นไปพร้อมๆกันเด้อค่ะมือนี้แอดก็จะได้เอาของ ลาวพัฒนาของพ่อแต้มเนาะค่ะมาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะต่อกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะว่าสิงามเด็ดขนาดใดเนาะค่ะพี่น้องก็เข้าไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะ ลาวพัฒนาเนาะพ่อเนาะมือเนี่ย
ครับ
ค่ะ อังวันพุธนี่กับเขาเด้เนาะพ่อเนาะของพ่อเนาะ
เออเขาอยู่แต่ว่าให้
ให้ล่างเป็นบนให้บนเป็นล่างอย่างสินะพ่อ ก็ว่าเป็นหยังก็ถือว่าเขาคือเก่า
แม่น เออ
ค่ะ
บัดนี้ บัดนี้อันสูตรที่มันเข้าแล้วบัดนี้เดี๋ยวเขามาเป็นล่างเด้อบัดนี้เด้อ
จ้า
เออ
เอาล่างก่อนเลยบ่พ่อข้างบนเนี่ย
เอาล่างก้อนก็ได้
ค่ะ วิ่งล่างแม่นบ่บัดเนี่ย
แมน
ค่ะ วิ่งรูด อีหยังก็พ่อ
เอาหลักสิบก่อนเนาะ
จ้าหลักสิบเนาะ
แปดเก้า ศูนย์
หลักสิบล่างเนาะ
แมน
แปดเก้าศูนย์มาพ่อ
แมน
ค่ะ
หลักหน่วย
หลักหน่วย
สามสี่ห้า
สามสี่ห้า
เออ
ค่ะ
จับคู่เลย ศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าเลย
ค่ะ ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้าแล้วก็อย่างเอฟพ่อบัดเนี่ย
สาม เก้าสามเก้าสี่เก้าห้า
ค่ะ เก้าห้าเนาะค่ะพ่อล่าง แล้วค่ะ
แปดสามแปดสี่แปดห้า มาอีกแล้วแปดสาม
ค่ะมาอีกแล้วพ่อ <laughs> แปดสาม
บักนี้เออจดไป
จ้า แปดสี่แปดห้าจ้าเขียนแล้ว
เอาวิ่งแล้ววิ่งโลด
วิ่งรูดนะ วิ่งรูดตัวใดพ่อ
เก้ากับศูนย์
เก้ากับศูนย์เนาะ
ครับ
ค่ะ
แปดเนี่ยก็ให้ราคาละแปดออกแล้ว
<laughs> เด่นที่เก้ากับศูนย์เป็นบ่พ่อ
เงี้ยครับเด่นที่เก้ากับศูนย์ขีดเส้นใต้ตำรวจ
ค่ะ
อ่า
ขีดเส้นใต้เลย
เหลือหกหาง
ค่ะ ค่ะอันเน้นสองตัวนี้เน้นตัวใดแน่พ่อ
ทั้งสองตัวละมันทำกันนะ
ค่ะ จับคู่นี่ไหมค่ะพ่อ
เนี่ย
จับ
หลักศูนย์กับหลักเก้า
ค่ะหลักศูนย์กับหลักเก้าเนาะ
เออ
หลักศูนย์กับหลักเก้า
ตอนนี้ล่อง เอาเอาบนนั่นเนาะ เดี๋ยวมันเขาหมด
ค่ะ ค่ะ เอาบนนำเนาะ
แต่ว่าเขียน เขียนเน้นเน้นนี่ก็จะแม่เน้นสูตรล่างนั่นแหละ
เน้นสูตรล่างมันบ่ค่ะ
เออสูตรที่ตัดสูตรที่มันเข่าแปดสามงวดที่ผ่านมานั่น
ค่ะเดี๋ยวเขียนก่อนเน้น สูตรล่างเนาะ ข้าวตลอด <laughs>
ตอนนี้เราเอาบนไป เอฟ ซี เป็นเบิ่งน้ำใจมันมัก
ค่ะ
บน
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งลูกขีดเส้นใต้สูตรก่อนอ่ะ
อ่า
บนนะ บน เขียนแล้วค่ะพ่อ
หลักสิบหกเจ็ดแปด
บนหลักสิบ หกเจ็ดแปดเนาะหน่วย
สี่ห้าหกหลักหน่วย
สี่ ห้าหกนะคะ
จับคู่
จะ จับคู่ก็
แปดสี่แปดห้าแปดหก
ค่ะ แปด สี่แปด ห้าแปดหกเนาะค่ะ
ครับ เจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหก
เจ็ดสี่ เจ็ด ห้า เจ็ดหก
หกสี่หกห้าหกหก
หก
หกหกประมาณอย่าง
สี่ <laughs> มาอีกแล้วแม่นพ่อพ่อ มันบ่แน่เด้
วันนี้วิ่งวิ่งลูกเด้อ
วิ่งลูดเนาะ
ครับเจ็ดกับแปด
วิ่งลูด เจ็ดกับแปด ค่ะ
คาดว่าน่าจะมาตัวนี้เจ็ดกับแปด
ค่ะมาตัวหนึ่งคาดว่าแม่นบ่พ่อ
ครับการเน้นเลย
จับคู่ได้พ่อ เน้นตัวใด
รับแปดกับรับเจ็ดหลัก
หลักแปดกับหลักเจ็ด
แม่น
จ้า หลักแปดกับหลักเจ็ดเนาะพ่อ
ครับ
ค่ะ เอฟ ซี ก็ได้ยินแล้วล่ะพ่อ
เออ
ค่ะ
อันสูตรบนเนี่ยงวดที่ผ่านมามันบอกเขา
ค่ะ
แต่ว่างวดนี้ก็ไอ เอฟ ซี แต่ เอฟ ซี มันมักก็ล่องล่องตรงนี้
ค่ะก็บ่แน่ละพ่อมื้อนี้เนาะมันก็มีเขามีรุดเป็นธรรมดาล่ะพ่อ
เออ
ค่ะ มีเขามีรุดเป็นเรื่องธรรมดา ค่ะมื้อนี้ก็บ่แน่เด้ บนล่างก็ได้เนาะพ่อเนาะ
เออมันรุด ออกหัวไว้ดิ
จ้า <laughs> ค่ะ เนาะค่ะขอขอขอบคุณพ่อหลายๆเนาะค่ะที่แบ่งปันแนวทางลาวพัฒนาวันศุกร์ที่เก้ากันยายนเนาะพ่อเนาะ ค่ะของลาวพัฒนาค่ะขอให้พ่อสุข
ครับผมครับผมเอฟซีส่งหมันนะครับเด้อ
ค่ะขอให้พ่อสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำๆรวยๆเด้อค่ะพ่อ
ครับครับผมครับผมเช่นกันเช่นกัน
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะพี่น้องก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะพี่น้องค่ะนี่ก็เป็นแนวทางลาวพัฒนาของพ่อแต้มเนาะค่ะพี่น้องค่ะลาวพัฒนาของพ่อแต้มเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะแอดก็ได้โทรสัมภาษณ์พ่อแต้มเอาแนวทางมาฝากตอดพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะค่ะเห็นชัดว่าเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ นี่เนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ค่ะเห็นบ่เนาะค่ะ ค่ะเดี๋ยวแอดจะทวนให้อีกรอบหนึ่งนะคะ ศุกร์ที่เก้ากันยายนเนาะค่ะลาวพัฒนาพ่อแต้มเนาะค่ะหลักสิบ ล่างเนาะค่ะแปดเก้าศูนย์เนาะค่ะหน่วยสามสี่ห้าวิ่งลูดเก้ากับศูนย์เนาะค่ะเน้นล่าง เน้นสูตรล่างเนาะค่ะเข้าตลอดปีจับคู่นะคะ สามศูนย์ โอ้ศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าเนาะค่ะ เก้าสามเก้าสี่เก้าห้าแปดสามแปดสี่แปดห้าเนาะค่ะเน้นเนาะค่ะเน้นพ่อแต้มได้เน้นให้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ เน้น เนาะค่ะนี่เนาะค่ะพี่น้องค่ะตัวเน้น ค่ะพี่น้องก็แคปหน้าจอไว้เลยเด้อค่ะลาวพัฒนาของพ่อแต้มเนาะค่ะ ค่ะพุธที่ผ่านมานี่ของพ่อแต้มกับเขาเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ ที่ผ่านมานี่ของพ่อแต้มกับเขาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ แคปหน้าจอไว้เลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะบนเนาะค่ะบนหลักสิบเนาะค่ะหกเจ็ดแปดเนาะค่ะหน่วยเนาะค่ะ สี่ห้าหกเนาะค่ะวิ่งลูดบนเจ็ดกับแปดเนาะค่ะพี่น้องค่ะกันเน้นที่เจ็ดกับแปดเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะของพ่อแต้มเนาะค่ะลาวพัฒนาเนาะค่ะ ตัวเน้นเนาะค่ะพี่น้องค่ะจับคู่เนาะค่ะแปดสี่แปดห้าแปดหกเนาะค่ะเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกหกสี่หกห้าหกหกเนาะค่ะ กับเป็นลาวพัฒนาบน ของพ่อแต้มเนาะค่ะได้เน้นให้เนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ แคปหน้าจอไว้เลยเด้อค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ พลาดบ่ได้เนาะค่ะของพ่อแต้มเนี่ย เข้าตลอดเด้อค่ะลาวพัฒนาเนาะค่ะ ลาวพัฒนาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ กับพี่น้อง เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้เลยเด้อค่ะมือนี้เนาะค่ะแอดกับพาพี่น้องไปเที่ยวสาวลาวเนาะค่ะของพ่อแต้มเนาะค่ะว่าจะงามขนาดไหนสองทุ่มครึ่งมาลุ้นกันเนาะค่ะว่า สาวลาวของพ่อแต้มสิประกวดนางงามได้ที่หนึ่งบอเนาะค่ะสองทุ่มครึ่งเจอกันเนาะค่ะกะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ